ได้โชว์หน่อยโชว์ตัวที่ตัวข้างในวะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่เฮ้ยเฮ้ย มันต้องอย่างนี้ พี่นาได้แล้วอุ้ยยังใหญ่ตึงมือ สะใจหูใหญ่จริงผลงานเราวันนี้น่าจะร่วม10 กิโลได้นะครับ นะ พอไหมพอไหม ย้อนเพียวๆก่อนมาละ <laughs> เพียวๆไปเลย สวัสดีท่านผู้ชมครับผมสวัสดียามค่ำคืนครับวันนี้อยู่กันที่แม่น้ำแม่กลองนะครับหลังเขื่อนท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับก็ออกหมายมาตกปลากดกับพี่นานครับที่เราลงคลองดินนะวันนี้เราจะมาลองแม่น้ำสักหน่อยนะ ก็ตกเป็นเหยื่อเหม็นนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้เลือด นะครับอ่อยแค่นั้นเอง ไป ดูพี่นาก่อนเลือดยังไม่ลงนะพี่นาลงไปแล้ว ทดลองก่อนครับ พี่นาอยากมาลองของใหญ่ครับไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะ ลง ปึ๊บ โอเคเลือดเราลงใต้เรือไปแล้วนะครับ ก็ปัญหาการตกปลากดก็คือต้องปิดไฟครับไม่มีอะไรจริงๆมันต้องปิดไฟ นี้ผมก็ทำเหยื่อมาด้วยนะครับ จะใช้เป็นคันเบ็ดตกนะ เพิ่งจะปั่นเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ปั่นเสร็จก็มากันเลย ของพี่นาเป็นเหยื่อสำเร็จนะเหยื่อเหม็นของผมไม่เหม็น ส่วนผสมก็จะมีแค่ เนื้อปลาไข่มันวัวอะไรปลาดึงเหรอ เนื้อปลาไข่มันวัวแล้วก็ตับไก่นะที่ผมทำมานะ ไข่ไก่ก็ไม่ได้ใส่ด้วยรอบนี้ มันเละหน่อย แล้วก็ใส่นู่นมาโอเค เดี๋ยวผมวันนี้เละนะครับ เละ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 ไม่ได้แช่เย็นมา อ่ะไม่มีอะไรมากนะปิดไฟนะครับตกปลากดต้องปิดไฟ
หมดเยอะหมด
เพื่อความขลังนะครับต้องปิดไฟ
กระตุกทีเดียวหมดเลย
เหรอตกใช่ไหมเดี๋ยวผมหย่อนตรงนี้แล้วกัน ขอหย่อนทางนี้ก็ได้นะวะเหมือนกัน
เดี๋ยวมันก็ไล่ไป
ปิดอ่ะโอเคเดี๋ยวผมปิดไฟนะ
วิ่งไปแล้ววิ่ง
เฮ้ยโดนแล้วเหรอ อุ้ยพี่นาฏโดนรูดเหรอ
หลุด
อู้ตัวแรกรูดอะคาดเปล่า
ตัวอะไรตัวใหญ่
ตัวใหญ่ดิแม่น้ำตัวใหญ่โอ้ตัวแรกก็รูดแล้วครับอ่ะปิดไฟต่อ โอ้เสียดายอะอะไรวะ พี่นาฏทำตัวแรกรูดอีกแล้วเลิกไม่ดีเลยว่ะ
ดูเบ็ดก้อนนี้เบ็ดงามปะวะ
ตัวแรกก็ทำรูดไปแล้วโอ้อะไรเนี่ย
ผมก็กระชากพี่ก็กระชากเลยไง
ไม่ให้มันลากบื้อจังหน่อย เลาะขอบไหนว่าก็ไม่รู้ หมดเลยไหมไม่มีแล้ว โอเคครับผมจุดแรกนะครับพี่น้าทำหลุดไปนะแล้วก็ไม่มีโอ้โหเหยื่อเราก็ไม่มี เหยื่อหมดไวมากน้ำแรง
แรง
น้ำแรงไปขยับไปจุดต่อไปดีกว่านะครับ จุดต่อไปครับผมตรงนี้ทำเลสวยอีกแล้ว <laughs> จัดตั้งหน่อย พี่นาพร้อมลุย น้ำประมาณ น่องนะครับ โอเคจะทำดูอีกนะ
จะพยายาม เราแรกปล่อยบาปไปด้วย
มันจะมีตัวสองตัวนะครับจุดหนึ่งนะครับมันไม่ได้มีเยอะนะครับ ตัวสองตัวแค่นั้นแหละ เหยื่อเราเละมากเลยวันนี้ ปิดไฟก่อนนะ
นี่หมดได้แว่นพอตัวเนี่ย
นี่ไง โอ้ยมันอยู่น้ำตื้นๆนี่ครับผมอ้าวลืมเปิดไฟตอนแรกของเรา
ก็อยากใส่คลองว่ะ
ผมได้ก่อนนี่มันปรากฏของดินนี่วะปิดไฟนะครับโชว์ก่อน
นี่มันใส่คลองเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว แล้วอุ้ยดูด
ไปไหม ด้วยแก อะไรของตานาดวะ เป็นเบ็ด
เปลี่ยนเบ็ดนะ
พี่นาทำรูดอีกแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วจริง
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ใหญ่อีกแล้ว แต่นะทำรูดอีกแล้วเบ็ดไม่ม่านทิ้งไปตัวนี้
หงางไปแล้ว
ง้างเลย ง้างเลยอ่ะใช้เบ็ดอะไรวะ เบ็ดไม่ดี
ก็เบ็ดของแกอ่ะเนี่ยดูดิ
เหรอ โอ้ใช้ไม่ได้แล้ว
เนี่ยป่ะ
โอ้นี่เบ็ดเล็กนี่เบ็ดเล็ก
เบ็ดเล็ก
โอ้ง้างเลยตัวแรกรูดตัวนี้ง้างครับ ตานาดแววไม่ดีนะครับ ตัวใหญ่มันจะกินท้ายน้ำนะแล้วก็โดนตานาดก้อนนะครับ
เดี๋ยวเจอเบ็ดพี่
ตานาดเปลี่ยนใหม่เป็นของอะไรกลับมา
กลับมา
จัดไปครับ
เดี๋ยวจะเวทค้าดีกว่า
เบ็ดมงคลเบ็ดชินู
นั้นน่ะสิ
เบอร์6ชินูเบอร์6เอง แต่มันก็ไม่น่าง้างนะตานาดมือหนักกันดิ
โอ้ก็
ไม่มีมาแล้วไป
ย้ายที่
โอเคมารอ5ทีย้ายนะครับ5ทีย้ายตรงนี้น้ำตื้นๆมากเลยนะดูนะ ย่อนไป ฟืบถึงพื้นแล้ว <laughs> ระดับน้ำอยู่แค่นี้นะ นี่ครับนี่ระดับน้ำที่เราตกกันนะนี่ครับเนี่ยตะนาดระดับน้ำ เนี่ยตะกั่วนะครับแค่นี้เองนะครับตะนาดนะครับทำรุดไปตัวที่2นะครับ
สามสายปล่อย
เพราะว่าเบ็ดหงาง
เอาละยอดเลยไปข้าม เต็มหน้า
ไหลไหมไหลเอื่อยๆไหลช้ามาก ฮะ
ผมจะดูแล้ว
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรออุ้ยเพิ่งโยนเลือดไปมาเลยเหรออุ้ยได้แล้วตัวตึงมือ
เป็นไงเป็นไง
ตัวตึงมือมาแล้วพี่นานะครับจุดนี้เพิ่งโยนไปนะ
เป็นไงเปลี่ยนเบ็ดใหม่แล้วเป็นไง
เอ้ย เปลี่ยนเป็นใหม่แล้วโดนครับต้องเป็นตัวไซส์อย่างนี้แหละที่หลุดไปใช่ไหม โอ้โหมาแล้วครับอ่ะเดี๋ยวผมลงเบ็ดบ้างนะครับยังไม่ได้ลงเลย
ไหนเมื่อกี้ว่าครีมอยู่ไหนมา
ไม่รู้
ได้มาปะ
อันนี้ไม่รู้นะตัวแรกนะสวยงาม กดได้ยังโชว์มา แต้มแรกของเรามา ได้ไหม
ไป
ได้เว้ยแต่นาได้แล้วครับ พี่นาได้แล้วอุ้ยยังใหญ่ตึงมือ ตาใจหูใหญ่จริงโลถึงไหม9 ขีด 9 ขีด 9 ขีดตัวนี้ครับอุ้ยโลไตโล โลมาแล้วขอปิดไฟก่อนนะครับผมก็ตกอยู่นะผมต้องปิดไฟก่อน โอเค อุ้ยไม่ได้ถือเฮ้ยใจไหมได้มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้ยใหญ่เฮ้ยใหญ่เดี๋ยวขาดนะนั่น พันไปพันเรือ อุ้ยตึงมือตึงมือสวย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 เย้ ปิดไฟก่อนโหไม่ได้เลยนะครับถ่ายปรากฏนี้มันต้องปิดไฟตลอดเลย
มอเตอร์ไก่เนี่ย อะไรจะไม่ไหว
โอเคจุดนี้ได้2ตัวแน่นๆนะน้ำตื้นตื้นมากเลยนะเห็นพื้นเลยนะครับ <laughs> แต่ต้องปิดไฟนะครับไม่งั้นมันไม่มา เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยพี่นาฏมาครับมาเปล่า อุ้ยตัวใหญ่ด้วย นี่บอกแล้วเอาปลาในตอหม้อ โอ้ได้ครับได้ตัวแล้ว เดี๋ยวอยู่ เดี๋ยวก่อนในนี้อยู่ไหมเนี่ย ผมไม่ได้ถ่ายมาหลายช็อตนะ แบตหมดไม่รู้ครับ ช็อตนี้แหละเราจะได้โชว์ <laughs> ไป เกี่ยวฝากันไหม จริงๆไม่ต้องตีน้ำก็ได้นะมันก็มาเหมือนกันแหละ โอเค โอ้โห ทำแรงเชียด เป็นไง มาแล้วโอ้ตัวน้อยไม่ต้องดู <laughs> เราตัวใหญ่เราก่อน น้ำแรงเชียด มันจะมีหรือว่าเปิดไฟมามันไม่หนีไปหมดแล้วหรอวะ เฮ้ยมีเหรอ ตัวเป็นไงไซส์
ดูว่าเป็นเปล่า
ไซส์ ไซส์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 ดีไหมวิ่งไปข้างหลังครับ อุ้ยตัวดีเว้ยใช้ได้อยู่เท่ากับของปูด้วยของดิน <laughs> ไซส์ของดินเราถือว่าตัวใหญ่แล้วนะตัวนี้โอเค ฝั่งตรงข้ามอะแพจมอะที่บอก ฝั่งตรงข้าม
แทบ หนูเคยวิ่งไปยัน เจอวังอ่ะ
มาเหมือนกัน
โอ้
มาเหมือนกันมาเหมือนกันโอ้ตัวน้อยวะไม่ได้โชว์เข้าเลยวะ <laughs> เล็กแค่ อุ๊บ
เป็นไง
ได้โชว์เข้ามั้งแล้ว ได้โชว์เข้ามั้งแล้ว โอ้ยรอครึ่งคืน
ตัวกี้เปล่าวะ
ตัวเดียวกันไหม นี่ผมนะครับ ได้โชว์เข้ามั้งแล้วนะครับตัวนี้ โอ้ ไม่ใหญ่เว้ย ครึ่งโลครับ โอเค อร่อยจัดกลืนเลยว่ะ กลืนไปเลย
กินเกินเลย ตักสายไหม
เบ็ดมันเล็ก เบ็ดเอามันเล็ก เบ็ดตุกติ้วนะที่ตะหน้าทำอ้าแล้ว มือกันนี่ไม่เหมือนกันเนี่ยมือมันบ้ากำลังไง
อยู่สิ
มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย โถ่เฮ้ยพี่นาเอ้ย
เฮ้ยขาด
ขาดครับก็บ้ากำลังไง บ้ากำลังไงไม่พ่อนเลยไงเมื่อกี้ยังบอกอยู่เลย มันไม่เหมือนคันนะคันมันพ่อนได้อะ นี่ไง นี่ไงโดนจะได้แหละตอนไม่ยอมหยุด <laughs> ตัวนี้เองเอาไหมปล่อยไหม ปล่อยไหม
ปลาคลอง
ได้ปลาน้อยมาปล่อยดีกว่า ปลาคลองใช่ไหมรุ่นนี้ไม่เอานะ ระดับเรา
วันนี้คัดแล้วคัดตัวคัดซ้ายแล้ว
คัดไซส์นะครับเดี๋ยวเขาดูผลงานนะครับได้มาเรื่อยๆตัวดีกว่า ได้โชว์หน่อยโชว์ตัวที่ตัวข้างในวะ ฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันต้องอย่างนี้ บอกแล้วปลามันอยู่รูนี้ นี่ครับผมได้โชว์เขาหน่อยแต่ได้หลายตัวแล้วแหละไม่ได้โชว์นะอันนี้โชว์หน่อย มากู้อ่ะ อะไรอย่าบอกนะหลุดนะ อย่าบอกนะหลุดนะโอ้เหลือแต่ตัวน้อยแพ็คคู่ก็มาตัวใหญ่ไม่ได้ครับพี่นาฏหลุดไป5ตัวแล้วนะ สำหรับแมตช์คืนนี้นะ ไม่อยากจะบอก นี่เหลือแต่ตัวแค่นี้ได้ที่อยู่ ตัวใหญ่นี้หลุดหมดเลยนะครับ โอเคขณะนี้ก็ตี 4แล้วนะ เราจะตกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับตรงนี้จุดแรกที่พี่นาฏทำหลุดไปนะ เราวนกลับมาซ้ำนะครับ ลองดูสิจะมีปลาตัวอื่นเข้ามาแทนหรือเปล่า แถมเลือด อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาติดปลาว่ะติดปลาครับปลาใต้เรือ อึ๊บนี่ <laughs> ปิดเกมด้วยมงคลเหรอ เฮ้ยมันก็ตกได้ทั้งคืนดีอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ
แต่ว่า
เนี่ยวนกลับมาที่เดิมมันก็มามันก็มีตัวใหม่มาเพิ่มนะครับ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ไฟมันดับเองว่ะ ไฟมันดับเองอะแบตหมดเหรอ แบตน่าจะหมด คืนเบ็ดเลยว่ะ
ใช่ไฟจะหมดแล้ว
<laughs> ไฟจะหมดแล้วนะครับเมื่อกี้มันดับเองนะขอโทษที ว่าจะตอนอ๋อเนี่ย <laughs> ว่าจะเปิดไฟหมดแล้วครับไฟแบตโอเค ตรงนี้เราก็มาถึงชายฝั่งแล้วนะครับผมตกปลาตั้งแต่ตอน2 ทุ่ม นะ <laughs> 2 ทุ่มยันตี 4ผลงานเราวันนี้น่าจะร่วม10 กิโลได้นะครับ นะนี่น่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเรียงไม่ต้องเรียงดีกว่าเดี๋ยวไปเรียงให้ดูดีกว่า หรือไปชั่งที่บ้านดีกว่านะชั่งโชว์เลยดีกว่า ต้องเรียงหรอกเดี๋ยวชั่งที่บ้านให้ดูนะครับผม กี่โมงตี 5นะ
สี่ห้า
ตี 5มาดูผลประกอบการของเรานะครับผมเดาว่า7 กิโลนะทีน่าว่าเท่าไหร่
หก
6นะ ทีน่านี่เซตศูนย์แล้วนะเดี๋ยว เซตศูนย์ไว้แล้วนะมา ผมว่า7ทีน่าบอกว่า6
โอ้ย สองตัวนี้ก็เกือบโหลแล้วเนี่ย
ชึบชึบชึบ
อุ้ยน้ำไม่เอา
เฮ้ยน้ำไม่ต้องดิ <laughs> นี่ตัวนี้เป็นโลนะเนี่ย ลงแม่น้ำก็ตัวใหญ่นะครับ
สี่
ใหญ่เลยเป็นเป้งเลย5 โลแล้ว 5.5 ถึงไหม7เราเดาว่า7
ทะลุหก
รู้6ไปแล้วใช่ไหม ตัวอ้าวบางคนก็ถูกอะสิ
6.5
6.6
6
ไม่ถึงเว้ย
6.7
6.7 ครับผม 6.7 กิโลนะครับสำหรับผลงานคืนนี้จริงๆต้องได้เป็น10นะ <laughs> พี่นาทำหลุดไป5ตัว หลุดเฮ้ยขาดไป1ตัวนะเราหลุด4ตัวนะพี่นาทำหลุดนะตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ ที่ทำหลุดนะครับก็ไม่ได้ดูนะแต่ตกปรากฏนะถ่ายคลิปยากนะครับ ถ่ายคลิปยากมากนะเพราะมันเปิดไฟตกไม่ได้นะครับก็ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ